สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ <coughs> วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดต น่านนะครับวันนี้อัปเดตสวนครับ จากที่ สวนนี้ สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับตำบลบุเปียอำเภอเมืองเฮาครับ ช่วงนี้ กัน งดน้ำนะครับงดน้ำมา งดน้ำมายี่สิบกว่ามื้อครับยี่สิบเอ็ดมื้อครับสามอาทิตย์ครับกะ งดไป สิบกว่ามื้อก็ เปิดน้ำซวยแล้วก็มางดอีกครับบานก็เปิดตาดอกครับ แต่ว่าแต่ละสวนก็สิบ่คือกันนะครับการงดน้ำครับ บางสวนความซุ่มหลายกะ คือสวนนี่ครับมันสิมีป่ากล้วยมันสิมีหลายๆอย่างครับ มันเป็นสวนผสมครับ ถ้าสวนอื่นบ่มีทุเรียนก็อาจสิงดประมาณบ่เกินสิบมื้อครับ กับเสริมตาดอกกะออกแล้วครับ แต่ว่าสวนนี่ ถือว่างดน้ำโดนแห้งครับยี่สิบกว่ามื้อครับ กะเปิดตาดอกซอย ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมครับเป็น อาหารสีไต้ทองกิ่ง กั้นน้ำนะครับพี่น้องบ่ได้หด มาประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อครับ บาง บางต้นนี่เก็บเดือนก็มีครับนี่ นี่มีอยู่นี่หลายต้นอยู่ครับมันได้ออกต้นนี้เก็บเดือนครับกำลังสิเริ่ม เป็นตาปูตะเปาะตะแปะแล้วครับ การที่งดน้ำนี่มันก็แล้วแต่สวนครับ บางสวนตรงโล่งกับว่าต้องงดดนครับ งดอาทิตย์หนึ่งสิบมื้อกะ มีการ เสริมตาดอกก็ออกครับ บานในสวนนี่มันความซุ่มได้ความซุ่ม ทุเรียนมันเก็บถือว่า เก็บจอดกันแล้วนะพี่น้องนี่สลับฟันปลาครับทุเรียน สามปีแปดเดือนครับนี่เดือนที่แปดเดือนธันวานี่ครับ เดือนที่แปด นี่ครับสูงประมาณห้าเมตรนะครับนี่ กะ งด ไป สองสามอาทิตย์กะมาเปิดตาดอกซอยตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังสีเป็น เหยียดตีนหนูพี่น้อง นี่ครับ เริ่มออกดอกแล้วพี่น้องนี่เกิดเหยียดตีนหนูนี่ ตัวนี้บ่ได้ ใส่โสบสารใส่หยังนะครับ เอาเห็ดใบได้สะสมอาหารแปดยี่สิบสี่ กะ มีปุ๋ยตาพ่านท่องน้ำ แปดสามสี่ของอาจารย์พินิจ ใส่เข้าไปครับนี่ เดี๋ยว ใส่เข้าไป เพราะว่านี่ช่วงช่วงก้อน ใส่สะสมอาหารก็ใส่ไปแล้วครับ ผมใส่อยู่ที่ของอาจารย์พินิจนั่นอยู่ประมาณเจ็ดแปดต้นครับ ใส่พานทองปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ ใส่ เป็นอินทรีย์เคมีปรับดินนั่นนะครับปรับสภาพดินครับ นี่เริ่มออกก็เอิ้นว่าเหยียดตีนหนูครับ ตอนนี้ก็คือให้ ปุ๋ยอินทรีย์ไปครับเพราะว่าตอนออกมา เป็น เขาให้น้ำนะพี่น้องจากกั้นน้ำมามันออกมาเขาก็ให้เลยครับปุ๋ยให้ทางดินไป แต่ว่าทางใบนี่บ่ขาดครับนี่ ก็ให้ทางดินไปครับ ทางดินกับหดปกติแล้วตอนนี้ครับ นี่ หดปกติก็คือ ครึ่งชั่วโมงปกติครับครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเขาเอิ้นเหยียดตีนหนู ครับเริ่มสิเป็นต่อไปก็สิเป็นมะเขือพ่วงครับ เหยียดตีนหนู ตัวนี้ไข่ปกติแหละครับเวียนมือครับนี่ นี่เวียนมือ นี่ถือว่าดอกกะพ่อ ใช้ได้อยู่ครับบอบอหลายแห้งนะครับนี่ดอกบอหลายแห้ง ก็มีซ้ำนี่ก็โอเคเลยครับบางอันก็หลายนี่ครับมันออกมาน้ำ กิ่งขะแนงขะนางนี่ครับ ออกหลายหลายกับเปลืองพลังงานครับนี่ นี่ครับ งากิ่งหนึ่งออกประมาณซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับ บางต้นก็หลายครับบางต้นก็น้อยมันเป็นทุเรียน ปีแรกครับพี่น้องอืม เป็นทุเรียนปีแรกกะ ว่าง่ายปีแรกนี่ก็ฮัด ออกดอกออกลูกก็ว่าได้ครับปีแรกครับนี่ต้นนี่เป็นกำลังสิเป็นปีแรกต้นนี้ ปีที่แล้วนี่เป็นสองต้นนี่บ่แม่นต้นนี่ครับกำลังเริ่มออกดอก นี่เขาเอิ้นว่าเหยียดตีนหนูครับพี่น้อง ตอนนี้ให้ปกติแหละครับน้ำ ข้างใบกับอาทิตย์ละครั้งคือเก่าครับฉีด ซอย ทางใบนี่ก็ขาดบ่ได้ก็คือฮอร์โมนนี่แหละครับก็แก้วกระซีด ทางใบเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบำรุงดอกด้วยครับ บำรุงดอกเพื่อให้มีอาหารกินให้ดอกสมบูรณ์ เพื่อดอก ดอกได้มันสมบูรณ์มันสิติดลูกไว้นะพี่น้อง บำรุงเรื่อยๆครับบ่แม่นว่า เป็นดอกเป็นหยังแล้วก็สิบ่บำรุงก็บำรุงคือเก่าครับพี่น้อง บำรุงคือเก่า บางกิ่งก็ออกมาน้ำงาพี่เลยครับนี่งาไปปลายเลยครับ นี่นี่งาสิครับออกมานี่ ก็สิได้รีทิมนี่หรอครับพี่น้องมันบานกันผสมเกสรกันมันบ่หลายแห้ง นี่ บางบาง บางอันนั้นก็ซื้อว่าลายนะครับนี่คือว่าลายนี่ครับกิ่ง นี่ครับที่กิ่งกิ่งหนึ่งออกประมาณสามสี่จุ่มนี่ก็พอแล้วครับสามสี่พ่วงก็พอ นี่ครับมันก็เริ่มออกแล้วนะช่วงนี้ขายน้ำ สามสิบนาทีวัน เว้นมือครับช่วงนี้ช่วงนี้เว้นมือแล้วแต่สวนนะครับ ตัวนี้สำหรับ สวนซ่องเกษตรทฤษฎีครับก็ให้ เว้นมือครับ ให้เว้นมือเพราะว่า ไอ้ทุเรียนมันกะ มีดอกก็ค่อยให้ไปครับบ่ได้ให้หลาย สามสิบนาทีครับ นะครับ ออกออกเก็บเบิดคู่ต้นเนี่ยแหละครับตอนนี้ เออประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละครับเครื่องหนึ่ง มันมันออกกะเปิดตาดอกอยู่ครับ นี่ ม่อนเริ่มออกก็ออกครับนี่เห็น ก็เอิ้นว่าเหยียดตีนหนูครับตัวนี้ไข่น้ำปกติครับ นี่เหยียดตีนหนูครับ เหยียดตีนหนูให้น้ำปกติครับเจ้าน้อยก็ อีกประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับนี่ ก็จะเป็นมะเขือพวงครับพี่น้อง นี่เป็นมะเขือพวงนะครับเขาเอิ้นว่ากิ่งใต้ท้องกิ่งท้องช้างพี่น้องนี่แบบนี้ ถ้าถ้าออกแบบนี้ สุดยอดเลยครับนี่กิ่งใต้ท้องช้าง กิ่งท้องช้างครับ นี่ถ้ากิ่งนุ่มๆนี่ก็บ่ออกหลายมันได้ได้พี่น้องนี่นี่กิ่งดำๆนี่ นี่ตัวนี้จะห้างผืนอยู่บ่หลาย การเฮ็ดกิ่งกับแต่งกิ่งท้องช้างเลยพี่น้อง แต่งกิ่งท้องช้างได้ เป็นลูกมามันก็สิ สมบูรณ์นะครับ มันสิบ่เขาเอิ้นบ่แม่น <coughs> บ่แม่นกิ่งแซงครับ เขาเอิ้นว่ากิ่งใต้ท้องช้างกิ่งท้องช้าง นี่แหละที่กิ่งท้องช้างนี่ เราต้องเฮ็ดแต่น้อยเด้อพี่น้องบ่แม่นว่า สิมาเฮ็ดดัดตอนใหญ่ครับ นี่ครับ กิ่งเป็นท้องช้าง เราต้องดัดกิ่งแต่น้อยให้เป็นท้องช้างได้แบบนี้ครับแต่งแต่น้อย นี่เริ่มออกดอกหลายแล้วครับอืม มามาลุ้นกันต่อไปว่าพี่น้องตอนมันออกดอกมาแล้วเป็นดอกบานแล้ว สิติดลูกซ้ำใดแม่ลุ้นกันนี่ ที่เบิ่งตอนแต่งกิ่งนะพี่น้องนี่ ตอนกิ่ง แต่งโง่มกิ่งลงนี่ครับนี่เอาจะร่อนเอาเสียกมัดนี่แหละครับเฮ็ดให้เป็นกิ่งท้องช้างนี่แหละ นี่แต่งกิ่งครับเฮาแต่งใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้ แต่งกิ่งต้องแต่งกิ่งน้อยๆ เพราะว่ามันดัดได้ใหญ่มากก็ดัดบ่ได้ครับ ใหญ่กว่านี้ก็ดัดกิ่งบ่ได้นี่นะครับ ใช้เสียกฟางผูกเส้น เอาฟางแบบชนิดแบนๆนะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ เป็นรอยแผลครับ นี่แหละคือการแต่งกิ่งแต่หน่อยตัดออกแล้วก็แต่งครับ เริ่มออกไปแล้วครับพี่น้องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์น้ำก็เริ่มให้ตัวบ้านในไห้ก็มีครับตัวบ้านในไห้เนี่ย ตัวบ้านในไห้ก็ยังกันน้ำอยู่ครับ กันน้ำอยู่เป็นเดือนเดือนครับ กันน้ำมาตัวบ้านในไห้นี่กันน้ำไป นี่ครับคือต้นนี้บ่ได้บ่ได้ออกครับพี่น้องเดี๋ยวเสียเบิ่ง ต้นนี้บ่ได้ออกครับ กันมาสองสามอาทิตย์ ยี่สิบมื้อครับก็เปิดน้ำให้มื้อนั้นให้ไป ยี่สิบนาทีครับ อืมให้ไปยี่สิบนาทีกะ กั้นอีกครับนี่นี่ก็กั้นอีกนี่หลายหลายมือแล้วครับนี่ นี่ก็เริ่มที่เป็น เขาเอ่นว่าเป็น ดาบปูตะปอเตแปะนี่ครับกำลังสิออกครับ นี่ก็บ่ได้เปิดครับให้ ให้มันโผล่กว่านี้ได้หลายก่อนยังสิหายน้ำครับนี่ คือคือตัวนี้กั้นน้ำครับ ตัวบ่ได้ออกครับ มันมีหลายต้นอยู่ครับบ่ได้ออก ต้นนี้ก็ยังกั้นอยู่ครับในต้นนี้บอนพร้อม กั้นน้ำนี่ มันก็แล้วแต่สวนนะครับ สำหรับสวนกับซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่มัน แปลงเขามันที่เป็นแปลงมีกล้วยมีหยังมันความซุ่มของแปลงมันก็เลยซุ่มดนการกั้นน้ำก็สินานกว่าเขาครับ ถ้าถ้าทุเรียนโล่งๆนี่เขาบ่ได้กั้นดนครับ อาทิตย์หนึ่งสิบมื้อกะ เปิดตาดอกซอยมันก็ออกแล้วครับซอยน้ำเนี่ยบานตัวนี้กั้นดนเนี่ยครับ นี่เลยครับปุ๋ยครับเดี๋ยวจะเบิ่ง นี่ครับ อินทรีย์ครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ใส่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ดิดินสีเขียวเลยพี่น้องนี่ ดินสีเขียวเพื่อว่า อินทรีย์ช่วยดินเคมีช่วยทุเรียนครับการใส่ปุ๋ยครับ เอาสิใส่แต่เคมีเลยกับบ่ได้ครับต้องใส่อินทรีย์ครับ อินทรีย์นี่ปรับสภาพดินครับ ซอยทุเรียนพร้อมซอยดินพร้อมครับเราต้องฟื้นฟูดินไปนํ บางที่ดิน บางหม่องปลูกใหม่ๆนี่ครับอาจจะใส่ยานยาขา หญ้ามาน่านครับเราต้องปรับซอยดินนํครับ เพราะว่าบางทีปลูกมันนะสิมาปลูกทุเรียนเลยนี่ต้องปรับสภาพดินใส่ดินอินทรีย์ครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หลายๆครับปรับสภาพดินนํครับซอย ทางดินไปนํครับ กดมีด่างเพราะว่าดินเฮามันใส่สารเคมีมาดนครับ บางที่กับปลูกเนี่ยฉีดยามาปลูกมันมายี่สิบปีสิใส่ได้ยาดูดซึมนะพี่น้องเฮาก็ต้องซอยทางดินนํครับ เฮาสิไปใส่เคมีเคมีเลยก็บ่ได้ครับต้องใส่อินทรีย์จะได้หลายครับ ถ้าดินปลูกมันมาดนมาปลูกทุเรียนครับ เราต้องปรับสภาพดินนํซอยหลายครับ อยู่นี่ใส่แบบ อินทรีย์ สองครั้งเคมีหนึ่งครั้งไปสนะครับเคมีก็แล้วแต่สูตรนะพี่น้อง ต่อไปมันสิมีหลายสูตรอยู่นี่ทุเรียน ตัวนี้ต่อไปมันสิมีสูตร ตอนนี้เขาก็สะสมอาหารไปแปดแปดยี่สี่ บานต่อไปก็สิ ดอก บานมาก สิเป็น เสริมอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นหน่วยเป็นหน่วยน้อยๆดอกบานเป็นหางแง่ก็สิมีเสริมอีกตัวหนึ่งครับซอยซอยหลายๆอย่างครับทางใบก็ซอย ทางสูตรก็มีหลายอย่างหลายอย่างครับตอนที่เป็นดอกเป็นหมากอีกเทียหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ ออกดอกอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายครับ เป็นบางกิ่งครับ มันออกบ่พร้อมกันหรอกครับพี่น้องสำหรับมันเป็นกับว่าง่ายๆกับเป็นทุเรียนใหม่นํครับ ปีปีแรกออกดอกครับ ปีที่สองถ้ามันเคยออกแล้วปีที่สองมันก็สิง่ายขึ้นครับ ว่าง่ายทุเรียนปีแรกมันก็สิซ้ำว่า เลี้ยงลูกไม่ หัดมีลูกหัดมีดอกมันก็เลยสิ ซ่าเนี่ยครับพี่น้องปีที่สองมา กะสิได้ฮู้เทคนิค การเสียดอกเอาหยังกะสิง่ายขึ้นนะพี่น้องปีนี้ก็ซ้ำว่า ปีศึกษาครับว่า เฮาเสียวดอกใบเฮาต้องพร้อมซ้ำใดมีจักสุดจักสุดนี่แหละครับปีนี้ปีนี้ฮู้นะครับ ว่าใบเฮาพร้อมใบเฮาแก่ใบเฮาตัน เฮากั้นน้ำเฮาเปิดตาดอกมันก็สิง่ายขึ้นนะครับพี่น้อง การเปิดการกั้นน้ำบางครั้งก็จนใจอ่อนนะครับพี่น้องยันทุเรียนตายก็อดบ่ได้ก็ไปเปิดน้ำใส่แห้ง จากที่เป็นดอกเป็นหยังก็โลนไปซะนะครับพี่น้อง เทคนิคการปลูกทุเรียนตอนเสียวดอกนี่แหละ ตอนเอาดอกติดแล้วนี่ ก็ยังมันคักเลยครับบัดเอาดอกติดแล้วจังไดมันสิจับหน่วยนี่ ปัญหาต่อไปครับเนี่ย เฮาสิจังไดมันสิจับหน่วยมีอาหารหยังแหน่มีเสริมหยังแหน่หน่วยยังสิจับ ขัวเหนียวก็มีครับ บางครั้งก็เหนียวแต่ขัวก็มีหน่วยโลนเบิดก็มีแล้วแต่ครับ มันมีหลายสูตรครับมีหลายเคล็ดลับ ครับ สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่มีหยังเสียมาลงพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็สีดฮอร์โมนให้เราล่ะครับนี่พี่น้อง เสริมครับ เพราะว่า ช่วงนี้ต้องบำรุงดอกครับต้องเสริมครับทุกอาทิตย์นะครับ แต่ว่ากับเพิ่มปริมาณขึ้นจากสิบซีซีเป็นยี่สิบนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันต้องเสริมครับ เป็นอย่างคือต้องเพิ่ม สำหรับทุเรียนหน่อยมันต้องเพิ่มครับสำหรับทุเรียนเป็นดอกนี่ผมต้องเพิ่มครับ เอาให้พี่น้องเบิ้งส่งให้พี่น้องเบิ้งอะไรขอบคุณพี่น้องทั้ง สกลนครแน่ขอนแก่นแน่ เอฟ ซี ที่สั่งมาเป็น โปรสองแถมหนึ่งครับศรีสะเกษแน่ครับหมู่บ้านมัน ตำบลบ้านเขินกับศรีสะเกษส่งไปแล้วครับ สองแถมหนึ่งจัดโปรให้ครับ เพิ่นเคยใส่แล้วชุดประหยัดเพิ่นก็ใส่เป็นสองแถมหนึ่งบาท ถ้าสลับทุเรียนหน่อยก็สีปกติแหละครับสิบซีซี ตัวนี้ ทุเรียนนี่เป็นดอกกับเพิ่มขึ้นครับจาก ที่ใส่น้ำร้อยลิตรก็สิเสียอยู่แปดสิบลิตรครับซองหนึ่งน่ะก็หารสี่ครับบาท เพราะว่า ทุเรียนเขามันใหญ่ขึ้นเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่า มันบ่ได้เสริมแต่ใบเลยครับบาท อืมแต่ก่อนเนี่ยมันสิเสริมใบเสริมต้นเสริมหยังบานมันสิเสริม หน่วยเสริมดอกไปนะครับมันก็เลยเพิ่มปริมาณขึ้นครับการที่ใส่ฮอร์โมนครับเฮาก็เบิ่งตามทุเรียนเฮาแหละครับ เพิ่มกับทุเรียนกับบ่เป็นหยังครับเฮาเพิ่มมันก็มี ปริมาณเข้มขึ้นขึ้นนิดหน่อยแต่บ่มีแพ้ครับอืม ที่นี่ก็เพิ่มประจำครับส่วนทุเรียนเป็นหน่วย ปีที่แล้วยังเพิ่มดูครับตอนเป็นหน่วยสี่ต้นนะครับสี่หามือเลยครับผิวใส่หน่วยผิวใส่ต้นเลย ผู้เต็มบล็อกคือกันครับ ปีที่แล้วแห้งบ่คันได้ใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้เลยครับ ใส่แต่อัน ตัวนี่ครับปุ๋ยก็ธรรมดาครับอินทรีย์เคมีนี่ครับ ครับปีนี้ก็สิทดลองให้เบิ่งครับ ว่า ตัวกอแก้วนี่ เวลาเป็นหน่วยมากเขาเสริมเพิ่มปริมาณขึ้นนิดหน่อย มันสิผลตอบรับตอบโจทย์ดีบ่ครับพี่น้องหน่วยมันสิกลมบ่ผู้สิเต็มบ่ ปีนี้นะพี่ได้พิสูจน์พี่น้องเห็นเห็นว่า กอแก้ว สองเกลือมหัศจรรย์นี่ กับทุเรียนนี่ตอบโจทย์ดีบ่ครับตอนเป็นหน่วยเป็นหมากเลยนะครับ ว่าทุเรียนปีแรก ผู้ เปียกสีหนาบ่ครับรสชาติจะเป็นยังไง ปีนี้แหละสิพิสูจน์พี่น้องเห็นครับอืม นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วพี่น้อง ดอกกัดบ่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 ดกแห้งครับฟันซ้ำนี่แหละพอดีครับ งานหนึ่งมีสี่หาพ่วงนี่ครับ ถือว่าโอเคครับบ่ต้องให้ดอกหลายปานใดครับ ถ้าดอกหลายก็สิ ดูแลดอก อาหารอีกครับนี่ ต่อไปก็ดูแลดอกว่า สิมีแมลงมาบ่ครับมีเพียมีหยังมาบ่ ตอนต่อไปครับ ถ้ามีเพียมาก็สิดูดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้อง ดูดทั่วนี่แหละ ทั่วก็สิ จอยสิผอมไปเด้อพี่น้อง นี่ต่อไปก็ดูนี่แหละ ถ้ามีเพียมันก็สิอยู่ขวนมันนี่ครับพี่น้อง ต้องสังเกต อยู่ครัวนี่แหละ อืมตัวสำคัญครับเพียช่วง เพียเข้า ขวน ขั้วดอกนี่แหละครับสำคัญแฮงถ้าเขานี่สิดูดน้ำเลี้ยงก็สิ เหี่ยวเข้าไปครับแห้งเข้าไปเลยครับ นี่ครับกำลังเบิ่งอยู่ มันก็สิมีถ้าบนบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ตรงตัวนี้แหละสำคัญต่อไปครับ เทคนิคดูแลทุเรียนครับ ครับ มันมีหลายอย่างให้ ศึกษาครับ ศึกษาไปเรื่อยๆสำหรับทุเรียนใหม่เฮากับ ปลูกไปดูแลใบให้ได้รักษายอดเพียจักจั่นให้ได้ ครับถ้ารักษาเพียจักจั่นได้ดูแลใบใบต่อไปก็ สิง่ายขึ้นครับ ก็เป็นหน่วยเป็นหยังกะ ใบเฮาสมบูรณ์มันก็สิดูแลง่ายครับ ครับ มื้อนี้ก็ ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าทุเรียนเริ่มออกดอกซ้ำนี่ครับ จากกันน้ำไปยี่สิบกว่ามื้อครับก็มาเสริม ไต่ทองกิ่งครับตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมหรอครับตัวไต่ทองกิ่งครับมีขายทั่วไปครับ เปิดตาดอกดอกดอก แตกตาดอกก็ว่าได้มันสิมีหลายๆยี่ห้อครับสำหรับแต่ละสวนครับเปิดตาดอกครับ บ่ได้ใส่ร้ายหรอกครับเปิดสี่ สี่หามือสีเท่านึงครับไต่ทองกิ่งก่อนสิเอาดอกเขาก็ต้องเบิ่งใบเขานำครับ ใบเขาสมบูรณ์บ่พร้อมบ่ครับครับ จังสิเปิดตาดอกได้ครับ ถ้าใบเอาพร้อมเขาก็เปิดได้ครับ ใบเขามีสองสามชุดก็ดีครับถ้ามีชุดหนึ่งก็ เปิดบ่ได้ครับเปิดออกดอกได้นะครับหน่วยมันก็สิลัดถิ่มนะครับครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ